เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับรถของน้องภูมิกันนะครับคันนี้ก็เป็นรถจักรยานใหม่ของน้องภูมิสดๆร้อนๆเลยนะครับมาดูก่อนคันนี้ก็เป็นคันสีแดงนะมีตะกร้าข้างหน้าด้วยนะครับซื้อมา เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่โอ้โหมีกระบะดั้มข้างหลังด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเท่มากครับสามารถดั้มได้แล้วก็ให้ที่ตักมาอีกหนึ่งอันนะครับ ล้อแม็กสีโครเมียมนะครับแหมเท่จริงๆครับอ่ะเดี๋ยวน้องภูมิจะโชว์ปั่นให้ดูครับ อ๋อนี่ลืมบอกเลยนี่มีที่เป๊ปเป๊ปด้วย นี่ ตอนนี้เดี๋ยวน้องภูมิปั่นโชว์ให้ดูครับมา นี่ปั่นไปหาปู่น้อยกันแล้วครับตอนนี้โอ้โหเร็วเลยอ่ะ โอ้โหมันเร็วไม่พอแล้วเนี่ย โอ้โห ปู่น้อยยังไม่เห็นเลยนะครับว่าปั่นได้นะครับเดี๋ยวต้องลองไปปั่นให้ปู่น้อยดูนะครับโอ้โห ไปหรือเปล่าครับไปแล้ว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  นี่ปั่นชิวๆสบายๆครับ นี่อ่า นี่โอ้โหผ่านท่อระบายน้ำผ่านเหล็กไม่มีปัญหาอะไรครับผ่านได้ไหม ไปได้ไหมได้เอาดิ เอาดิปั่นดิเออ ไปต่อครับอือเดี๋ยวเราปั่นไปโชว์ปู่น้อยกันครับให้ปู่น้อยดูว่าน้องภูมิปั่นจักรยานได้แล้วนะครับไปหาปู่น้อยกันต่อครับไปแล้วโอ้โหปั่นยังเก่งเลยครับ นี่ เดี๋ยวพ่อหนูดูรถให้ก่อนนะครับ อือหือโอ้โห ปู่น้อยอยู่ตรงไหนครับ
โอ้กินน้ำ
เออริมน้ำไปดูสิครับ เอออย่างนั้นแหละ โอ้โหเท่จริงครับ อ่าจักรยานพี่แซงไปแล้วจะมาเจอในตัดครับโอ้
ขึ้นลง
อะไรนะอย่าเพิ่งลงอะไรนะ
น้ำขึ้น
น้ำลงนะครับ
น้ำลง
เอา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 เบรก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 เอาไป
ไอ้กูจะกิน
โอ้โหระวังตกน้ำนะโอ้โห ปั่นมาจากบ้านนะเนี่ย เอาบีบแต่ โอ้โห ลองพี่ทัศน์ปั่นมาครับมาเดี๋ยวนายทัศน์จะโชว์ปั่นมาครับบอกอย่างนี้เด็กๆเดี๋ยวทำให้ดู อ่า บีบแต่หนึ่งที เอาไป เอาล้อหลุดอีกแล้วรถใหม่ๆอยู่เลย ซ่อมอีกแล้ว รถมันยังดีอยู่เลยลูก <laughs> นี่จอมซ่อมครับตอนนี้นายตั๊ดก็เอาของเล่นมาเพิ่มใส่ในกระบะให้น้องภูมินะครับ เอออย่างนั้นแหละลูก นี่ปั่นเก่งแล้วครับดูนี่ครับสุดยอดเลยปั่นเก่งแล้วว่า ตบมือให้น้องภูมิกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับภูมิก็มาปั่นจักรยานให้ดูนะครับโชว์เลยว่าปั่นได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะไปทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ กดไลค์สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป